เป็นเบรกแห้งโพด เอาเป็นต่อปากห้วย พงศกร เป็นต่อปากห้วยวังนอง พวกร้อยยี่ห้าซีซีสองจังหวะฮอนด้า เฮ้ ทิ้งท้ายทิ้งด้วย พงศกรน้องเปียว พ่อเปียวตัวลำดับที่สอง และก็เบอร์ รุ่นนี้เป็นรุ่นอาเซียนะครับมีแต่อาเซียทั้งนั้น อาไม่เสียคนเดียวคือเบอร์ห้าหกพงศกร <laughs> อาเซียอีพ่อเพียว หนึ่งสามเจ็ดเป็นต่อปากห้วย หนึ่งหนึ่งมิสิต สี่หนึ่งเทิดทูน โตโยต้าดีเยี่ยมอุบลราชธานี เอาตำแหน่งเปลี่ยนแปลงแล้ว พงศกร เปลี่ยนตำแหน่งเป็นลำดับที่หนึ่ง เป็นต่อหนึ่งสามเจ็ดมาลำดับที่สอง เบอร์หนึ่งหนึ่งวิสิตยังคงที่ หนึ่งสองสาม ต่อมูลพลอยเป็นอันดับที่สี่ จากพานทองเจริญยนต์ห้วยวังนอง อีกสามรอบสนามครับ อีกสามรอบสนามอ้าวเป็นต่อตัวแซงไปแล้ว
แซงภาพสองให้ลูกพี่เฮา
เป็นต่อตัวแซงไปแล้ว เร็วเป็นต่อแล้ว ต่อปากห้วยเร็ว น้องพงศกรหนีห่างไปเลย เบอร์ห้าหก วิจิตรติดตามไปด้วยลำดับที่สอง และก็ทีมงานปากห้วยพานทองลำดับที่สาม ติดต่อปากห้วยอีก ลำดับที่สี่ อีกสองรอบ อ่าเร็วเร็วเร็ว เสียโจ้เร็ว เสียเธอถูกจะแซงแล้ว รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไม่รู้ว่าไผจะเป็นไผ <laughs> เบอร์ห้าหกยังเป็นระดับที่หนึ่งอยู่น้องพงศกร ลูกพ่อเพียว <laughs> ลำดับที่หนึ่งนะครับห้าหกควบ เค เอ็กซ์ เอส สองร้อยห้าสิบ คาวาซากิ ลำดับที่สองทีมงานปากห้วยโอนอง มาแล้ว ลำดับที่สาม จะเป็นใครเบอร์หนึ่งหนึ่งวิกสิต ลำดับที่สี่ต่อปากห้วย หนึ่งสามเจ็ด อารุ่นนี้ ได้รับเข็มขัด ชิงแชมป์หมดทุกเส้น หมดทุก รุ่นซุปเปอร์คัพขวัญใจ ซุปเปอร์คัพขวัญใจที่ยังไม่ได้รับรางวัล